สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์นี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เราจะมาประเมินพัฒนาการมาเจอกันกับคุณครู
จิ๊บและคุณครู
และ นาค่ะ แต่เอ๊ะครูจิ๊บขาสัปดาห์นี้เราจะประเมินเรื่องอะไรล่ะคะเนี่ย
เอาเป็นว่าเราจะมาประเมินสุขภาพอนามัยและก็สุขนิสัยที่ดีดีไหมคะคุณนา
โอ้โห ดีค่ะ แต่จะใช้กิจกรรมอะไรล่ะคะกิจกรรม
เอากิจกรรมอะไรบ้างคะคุณนา
น่าจะเป็นกิจวัตรประจำวันที่เด็กๆใช้อยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะแต่ก่อนอื่นเราจะต้องมา
เออใช่ใช่ใช่แล้วค่ะ
แปลงร่างเป็นเด็กๆกันก่อนดีไหมคะครูจิ๊บคะ
ใช่ใช่ใช่ มันจะได้กลมกลืนกับเด็กๆใช่ไหม
โอ้ แล้วจะเอาอายุเท่าไหร่ดีนะ
เอาเป็นว่า5 ขวบดีไหมคุณนา
โอเคเลยค่ะงั้นหนึ่งสอง
อ่า
เป็นเด็ก นะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆอ้าวพอพูดถึง5
เป็นไงคะ
ขวบก็มาเลย
โอ้ จะไปพูดเด็กๆไม่ได้นะสิต้องบอกว่าเพื่อนเพื่อน
เราต้อง เอาพฤติกรรมที่เป็นเด็ก5 ขวบเนาะ
โอ้ โอเคงั้นเราไปเริ่มประเมินกันเลยดีไหมคะเพื่อนๆ
เออ
เด็กๆตื่นได้แล้ว
ตื่นได้แล้วไม่อยากจะตื่นเลยอ่ะนอนต่ออีกได้ไหมอ่ะโรงเรียนแล้วตื่นไม่อยากตื่นเลยเมื่อคืน
นอนดึกอ่ะ
ตื่น
นอนต่อดีกว่า
ตื่นแม่คะเขาไม่ตื่นนี่ทำยังไงจิ๊บไม่ตื่นแม่
โอ้ โอ้ย อ๋อ
เธอ
ไม่อยากลุกเลยอ่ะ
ตื่นได้แล้วเร็วๆ ตื่นตื่นนี่แล้วมา
เออลุกก็ได้
โอ้ไปเร็วๆจะได้ไปกิน
ข้าวเช้าแล้วเนี่ย รีบไปดีกว่า เอ้าจะไปไหนมาพักไม่เอาให้คุณแม่พักให้ดีกว่า ไปดีกว่าไป
ดูสิจิ๊บไม่ยอมอาบน้ำแปรงฟันเลยตื่นแล้วก็ไปเล่นเฉยเลยเธอมาแปรงฟัน
โอ้ ยกำลังเล่นเกมสนุกเลยเอาแปรงก็ได้
เอา เอานี่จะปี
เก็บให้เอาทำให้เขาหน่อยดิขี้เกียจจริงๆเลยนะเธอเนี่ยโอ้ไม่รู้อะไรอ่ะมาเร็วแปรงฟันพร้อมกันเลยเนี่ย
จิ๊บทำไมแปรงแบบนั้นล่ะคุณครู
เอาก็เราแปรงแบบนี้อยู่ทุกวันนี่
มันจะไม่สะอาดนะคุณครูบอกว่าเวลาแปรงฟันถ้าฟันบนต้องแปรงลงล่างฟันล่างต้องแปรงขึ้นบนและต้องแปรงลิ้นด้วยนะ
อืม ก็ยังไงอ่ะเราก็แปรงอยู่อย่างนี้ทุกวันเนี่ยมันก็สะอาดอยู่เหมือนกันน่ะได้ไหมอ่ะ
อาบน้ำเสร็จแล้วต่อไปเราไปแต่งตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปแต่งตัวได้แล้วทำไมไม่ยอมแต่งตัวเร็วๆแม่เรียกกินข้าวแล้ว
เราไม่อยากไปโรงเรียนเลยอ่ะขี้เกียจอ่ะ
ทำไมล่ะ
อ่ะก็ได้ก็ได้
ไปเร็วไปแต่งตัวใส่ทำไมไม่ใส่กระดุมเนี่ยจิ๊บติดกระดุมเลย
มันติดยังไงอ่ะเราก็ทำอย่างเงี้ย
ติดเลยนั่นแหละใช่
มันติดยากจังเลยอ่ะ
ก็เธอให้แต่แม่แต่งให้นะเธอก็เลยทำไม่ได้สักทีนะสิ
ทำยังไงอ่ะเอาทำไมมัน
ดันเข้าไปนั่นแหละ
ยาก
โอ้โหกว่าจะได้ รำคาญจังเลยต้องทำนะอย่าพูดแบบนี้เอาก็ได้ก็ได้ ได้แล้วโอเคไปกินข้าวกันเถอะ
เด็กๆ หยุดเล่นก่อน วันนี้แม่เตรียมกับข้าวมาให้ ทานเสร็จแล้วจะได้ไปโรงเรียนนะ
จิ๊บไปทานข้าวกันเถอะไปแล้วแม่บอกแล้วเนี่ยหยุดเล่นได้แล้วปะ
โอ้ไม่อยากหยุดเล่นเลยกำลังสนุกอยู่เลยอ่ะ
มาเก็บดีกว่าเก็บเสร็จเล่นเสร็จแล้วก็เก็บ
ต้องเก็บด้วยเหรอ
เก็บสิถ้าไม่
เดี๋ยวเราก็มาเล่นต่อไม่ต้องเก็บหรอก
ต้องเก็บจิ๊บ
เอาตัวเองเก็บแล้วกัน
แม่ขาทำไมจิ๊บเป็นแบบนี้ตลอดเลยต้องให้นาเก็บตลอดเลยเนี่ย
โอ้เดี๋ยวก็มาเล่นอีกต้องเก็บให้ยุ่งยากทำไมอ่ะ
เก็บเสร็จแล้วไปทานข้าวกันดีกว่าจะได้
นานี่
คุณแม่ขาวันนี้อาหารน่าทานจังเลยเป็นข้าวผัดมีผักด้วยแตงกวาอร่อยแน่ๆเลยจิ๊บกินกิน
เราไม่ชอบเลยอ่ะมีผักอ่ะ ตัวเองชอบกินไม่ใช่เลยเอาไป
จิ๊บต้องทานผักด้วยนะ
อันนี้แตงก็เอาไปเลยเราไม่ชอบกิน
คุณแม่
อันนี้ก็
แต่ไม่เป็นไรนะชอบ
มะนาวมันเปรี้ยวตัวเองเอาไปเลยเราไม่กินดีกว่า
ทานผักมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ
ขนมมากินดีกว่า
แม่ดูเจ๊สิคะกินขนมอีกแล้วอ่ะ
มันอร่อยกว่าข้าวเยอะเลยตัวเองอ่ะดูสิ อร่อยมากเลย
เราทานข้าวดีกว่า
เนี่ยอันเนี้ยอร่อยกว่าตัวเองนะอันนี้อร่อยกว่า
โอ้ย น้ำอัดลมไม่ได้นะคุณครูบอกว่ากินน้ำอัดลมมันกัดกระเพาะนะจิ๊บ
ครูไม่รู้หรอกตอนนี้เราอยู่บ้านคุณครูไม่รู้หรอก
คุณแม่ขาดูจิ๊บสิกินอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราไปกินให้ดูดิ
อร่อยนะคุณครูบอกว่าเรามีประโยชน์นะเธอไปกินน้ำอัดลมแบบนั้นได้ยังไงอะกินขนมต่อดีกว่าตัวเองกินไปเถอะข้าวผักกินไปเถอะ เราไปกินขนมดีกว่าอร่อย
ค่ะทานข้าวหมดแล้วแต่จิ๊บไม่ยอมทานข้าวเลยนี่เธอกินแต่ขนมเห็นไหมทานข้าวไม่หมดเลย
ไม่เป็นไรหรอกเอาไปให้ยูเลยนะกินดีกว่า
อาหารเลยนะจิ๊บไปล้างกันดีกว่า
เราขี้เกียจล้างเราฝากล้างหน่อยได้มั้ยไม่ได้เธอต้องเอากับข้าวกินให้มันหมดก่อนเดี๋ยวไปเทให้ยูเรนัสก่อนดีกว่า เขาฝากล้างหน่อยสิเอ้าทำไมเธอไม่ทานให้หมดแล้วเขาจะล้างยังไงล่ะไม่เป็นไรหรอกยูเรนัสมันคงชอบเดี๋ยวเทให้ยูเรนัสก่อนแล้วเอาฝากหน่อยด้วย ก็ได้
เหนื่อยแล้วอ่ะ หนูจิ๊บทำไมไปนั่งแบบนั้นล่ะ
เหนื่อยอ่ะ
ก็นี่แหละเป็นเพราะหนูจิ๊บไม่ยอมทานอาหารมีประโยชน์เลยไม่มีแรงในการออกกำลังกายร่างกายหนูจิ๊บเลยไม่แข็งแรงเห็นไหมล่ะ บอกแล้วให้เชื่อฟังคุณแม่กับคุณครู ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง อ้าวสวัสดีค่ะคุณลุง ครับสวัสดีครับ จิ๊บสวัสดีคุณลุงสิ
สวัสดีค่ะ
ถ้าเห็นผู้ใหญ่ต้องรู้จักไหว้ใช่ไหมล่ะ คุณแม่สอนมา หมดแล้ว
ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวทิ้งขยะไม่ถูกถังนะครับ
แล้วเราจะทิ้งถังไหนล่ะคะคุณลุง
เราต้องทิ้ง ลงถังที่เป็นขยะทั่วไปครับ
นี่เหรอคะสีอะไรคะคุณลุงสีนี้เหรอคะอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณลุง
สีน้ำเงินครับ ครับผมครับ
แล้วแมสนี่ล่ะคะคุณลุงเราจะทิ้งขยะไหนดี
แมสก็ทิ้งถังขยะสีแดงครับ ขยะอันตรายครับ
อ๋อค่ะ อย่างนี้ใช่ไหมคะคุณลุง
ครับครับ
โอเค
เอ๊ะเราย้อนวัยกลับไป อยู่ในวัยเดิมเป็นคุณครูอย่างเดิมดีกว่านะคุณอา
ดีเลยค่ะคุณจิ๊บงั้นคุณจิ๊บกับคุณอาจะกลับร่างไปเป็นคุณครูเหมือนเดิมฟรี คุณจิ๊บค่ะเมื่อกี้เห็นไหมคะหนูจิ๊บกับหนูนาคุณจิ๊บอยากเป็นใครล่ะคะ
เป็นไง เอ๊ะเป็นใครดีเด็กๆคิดว่าจะเป็นเอาใครเป็นแบบอย่างดีระหว่างหนูจิ๊บกับหนูนา
เด็กๆคิดนะคะว่าอยากเป็นใคร ว่าเด็กคนไหนทำตัวน่ารักกับเด็กคนไหนเป็นเด็กดื้อเด็กๆก็เอาไปลองคิดดูนะคะ แล้วก็นำไปปรับใช้กับตัวเองด้วยนะคะ
เด็กๆอย่าลืมอัดคลิปแล้วก็ถ่ายภาพส่งการประเมินพัฒนาการมาให้คุณครูด้วยนะคะครูจิ๊บกับคุณอารอเด็กๆอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ เราจะรอดูคลิปแล้วก็รูปน่ารักน่ารักของเด็กๆ แต่อย่าลืมนะคะว่าเด็กๆจะเอาอย่างหนูจิ๊บหรือหนูนาให้เลือกเอานะคะ
โอเค
โอเค
งั้นเจอกันในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย